มาครับผู้ชมคลิปนี้อยู่กับกระบะตัวเตี้ย 4 ประตูครับ Revo 2.4 รุ่น MID นะฮะ เป็นตัว Z Edition ครับ กับปี 2021 กับราคาสุดคุ้มนะครับ เพียง 499,000 บาทนะฮะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 8,500 บาท ได้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดประจำการมานะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้ครับ 100,000 กับอีก 60,000 โลนะครับภายในเนี่ยใหม่กริบเลยนะ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ สภาพใหม่ๆ ตึงๆ แบบนี้ไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับ จอกลางระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ครบนะฮะแอร์ปรับ manual เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับขับขี่สนุกขับขี่สะดวกเครื่องแกร่งนะครับอึดถึกทนนะพวงมาลัย multifunction สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ เลขไมล์คันนี้ครับนี่100,000กับอีก 60,000 โลนะครับ100,000กับอีก 60,000 โลนะครับสวยมากคันนี้ 4 ประตูนะครับภายในนั่งสบายครับนี่นะฮะใหม่ๆกริบกริบแบบนี้นะครับผ่อนชิวๆราคาสุดช็อคแบบนี้สุดประหยัดนะครับพี่ไม่ควรพลาดนะ ติดต่อเข้ามารีบจองไว้ก่อนเลยเลยนะครับเงินจองผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่าน ผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน 100%นะครับใครสนใจรีบทักมาครับ